สวัสดีครับ ลุงป่องมงคลโคราชครับ วันนี้ต้องมาทำเทป 2นะครับ คือให้มันทันสมัยขึ้น บางทีเราก็ปล่อยไปเทปเดียว แรกๆ หลากหลายท่านแฟนคลับ FC ก็ทักมาตัวไหนแน่ อะไรอย่างนั้น ส่วนใหญ่เขาก็จะเอา น้อยๆหางนะครับ เอาศัพท์ของหวยเขาเรียกหางแล้วกันนะครับ ถ้าภาคกลางจะเรียกอะไรก็ไม่ทราบแถวอีสานก็จะเรียกเป็นหางกัน หางก็คือตัวหนึ่งอะตัวหนึ่งคู่หนึ่งหมายถึงว่าตัวหนึ่งอะหวยตัวหนึ่งอะ ตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเรียกหาง นะครับ บางคนเขาก็จะเรียกว่า อะไรล่ะ ผมพยายามจะไม่ก๊อปกิ๊กปี้เขาหรอกนะครับ แต่เขาเรียกมาอย่างนั้นภาษาหวยอะนะเม็ดเดียวบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ เม็ดเดียวคือไอ้นี่อะไรนี่หางก็คือตัวนี่แหละนะครับ ตัว นะครับ เราก็ไม่อยากจะทำดอกด้วยความเคารพ ผมก็เรียนในเทปของผมไว้ทุกเทปอยู่แล้ว เราก็ให้คัดออกมาแบบที่เรียนไปว่า3ตัวเข้าตัวหนึ่งอ่ะของอาจารย์ ป่องมงคลโคราชของหนังสือหวยอย่างเงี้ยเรามีหลักฐานไงเรามีหลักฐานเราไม่ใช่มาพูดลอยๆเราไม่ใช่มานั่งมโนคุยกัน เพื่อ มันไม่เห็นหลักฐานนะครับ เรามีหลักฐานที่มาที่ไปอย่างไอ้ที่หวยที่ผมทำเนี่ยผมก็มีตำราของผม เหมือนหนังสือเรียนอ่ะเอาง่ายๆเข้าใจง่ายๆ แบบคนชนบทอีสานจะได้เข้าใจง่ายหน่อย เหมือนตำราเรียนนะครับ หนังสือเขาเรียกหนังสือคู่มือนะครับ เหมือนท่านไปเรียนคณิตศาสตร์เนี่ย ท่านก็จะมีหนังสือคู่มือคณิตศาสตร์ไงที่โรงเรียนเขาให้ซื้อแหละที่เด็กไปเรียนกันทุกวันนี้แหละนั่นแหละไอ้หนังสือทำหวยนี่มันก็มีของมันตำราของมันออกมานะครับ คนที่ทำหวยคำนวณเนี่ยเขาจะมีตำราของเขานะครับ เป็นคู่มือหนังสือที่เรียนนี่แหละนะครับ ส่วนของใครจะถูกมากถูกน้อย แม่นมากแม่นน้อยนี่นะครับ อีกเรื่องหนึ่งแหละนะครับ อีกเรื่องหนึ่งมันก็จะหลายตัวหน่อย หลายหางนี่แหละนะครับ หลายหางอย่างของผมงวดนี้ก็มี36ตัว นะครับ บางครั้งก็ถึง42อะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนมาก ตรงๆในตำราก็จะมี36ตัว แต่มันก็มีเกินไปบ้างบางงวดนะครับแต่นี้มันก็ดูมองว่าหางมากเกินไป จะไปดูหาง70 40 36ตัวทำไมล่ะครับ ก็บอกให้ยึดหลักของมันไงหลักก็เรียนไปแล้ว หลักก็คือตัวเลขนี่แหละ นะครับ หลักก็คือตัวเลขนะครับ ตัวเลขน่ะ มันจะอยู่ตรงไหนหลักหน่วยหลักสิบนั่นก็คือตัวเลขของเขานะครับ ตัวเลขของเขาที่ผมใช้คำพูดว่าหลักก็คือตัวเลขไง มันจะรู้หลักหน่วยหลักสิบมันไม่เกี่ยวกันหรอกครับเพราะท่านซื้อหวยบางทีท่านก็แทงกลับแต่ของผมเนี่ยในตำราเนี่ยของผมเนี่ย มันไม่ต้องกลับไง ล่างก็คือล่างแล้วก็ไม่ต้องไปลงล่างไงเพราะหวยผมทำบนอยู่แล้วนะครับผมทำบนอยู่แล้วผมไม่ได้ทำล่างนะครับแต่บางครั้งมันจะแถมมาเฉยๆอันนั้นเป็นการโชคดีของเราเขาจะแถมล่างมาให้ด้วยเป็นบางงวดไม่ใช่ทุกงวดเป็นบางงวดนะครับ อันนั้นก็ไม่ต้องกลับเหมือนกันแต่ล่างเนี่ยถ้าของผมเนี่ยถ้าจะไป มันจะ ฟุกเขาเรียกว่าฟุกแล้วกันนะผมเรียกดีกว่าผมเรียกว่าฟุกแล้วกันแต่จริงๆตำราของผมทำเลขบนเลขล่างผมไม่ได้ทำนะครับมันก็จะแถมมาเขาเรียกว่าฟุกผมน่ะเรียกว่าฟุกไม่ใช่เขาอะเดี๋ยวผมมาหาไปแอบอ้างเขาอีก ผมเนี่ยเรียกว่ามันฟุก แต่ล่างบางทีมันก็กลับนะแต่ข้างบนไม่กลับ นานๆที่จะโชคร้ายโดนกลับ เอาเราเข้ามาตรงนี้แล้วกันนะครับ ไม่ใช่ผมตามกระแส ไม่ใช่ผมตามใคร แต่ผมดูแล้วในตัวเลขอะ หลักเจ็ดหลักเจ็ดเลขเจ็ดผมไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะครับผมไม่ได้ก๊อปปี้ใครนะครับแต่ผมก็ดู ความเคลื่อนไหวของหลากหลายที่หลากหลายสถานที่เหมือนกันนะครับไม่ได้มาก๊อปปี้ใครผมดูมาแล้วนะครับเลขเจ็ดมันจะเด่นนะครับเลขเจ็ดมันจะเด่น เลขเจ็ดหรือหลักเจ็ดที่ผมเรียกนี่แหละมันจะเด่น นะครับมันจะเด่นมากเลยนะครับมันมาจากหลายทาง ใน หนึ่งตัวไอ้สามตัวเข้าตัวเดียวหนังสือหวยสามตัวเข้าตัวเดียวลุงป่องมงคลไม่มีหลักเจ็ดนะไม่มีเลขเจ็ดนะ แต่เจ็ดมันมาแรงมากมันมาจากไหนกันบ้างล่ะมันมาจาก เลขประจำวันผม แล้วมันมาจากเลข หนังสือหวยที่ให้ไปเป็นหลักร้อยมันก็จะมีเจ็ด นะครับเพราะฉะนั้นผมเปิดตำราดูหลายๆของผมนะครับดูทบทวนใหม่ว่าหลักเจ็ดมันจะมาแรงนะครับ แต่แอบไปดูชาวบ้านเขาบ้างที่ดังๆอยู่นะครับ ก็สองเจ้า ไม่อยากพาดพิงชื่อเขาตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะมันออกสื่อนะครับเขาดูกันทั่วเดี๋ยวเขาจะมีปัญหานะครับเรื่องชื่อของเขาอีกจะโดนฟ้องเอาอีกนะครับ ดังๆอ่ะตอนนี้ในโคราชในเมืองไทย หรือในต่างจังหวัดทั่วๆไปตอนนี้มีดังสองเจ้าอยู่ภาคอีสานทั้งคู่ คนละจังหวัดนะครับ เราไม่ได้ก๊อปปี้เขาแต่เขาก็มาเจ็ดเหมือนกันนะครับมาเจ็ดเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมเลย ต้องกล้าตัดออกแล้วนะครับ จาก36ตัวให้มันเหลืออยู่ตอนนี้อยู่ในมืออยู่ประมาณ6หางนะครับ6หาง6คู่ คู่ทั้งคู่ด้วยทั้งหางด้วยถ้าไม่เข้าใจผมก็ไม่อยากอธิบายแล้วนะครับ เวลาเล่นหวยอ่ะเขาเรียกภาษาของเขาอ่ะเราต้องตามเขาเขาเรียกหางก็คือหางเขาเรียกรูดก็คือรูด เขาเรียกเม็ดเดียวคือเม็ดเดียวเม็ดเดียวนั้นเขามั่นใจว่าตัวนี้ต้องมาแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมอธิบายตรงนี้ทิ้งทวนไปเลยก่อนที่ให้ดูคลิปนะครับ เพราะฉะนั้นหวยวันที่16ธันวาคม 2566 ของผมเลยต้องกล้าตัดมาเล่นหลัก7หลักเดียวเลข7เลขเดียวนะครับมีอยู่6ตัวเท่านั้นนะครับมีอยู่6ตัวเท่านั้นทวนแล้วรีบจำรีบแคปหน้าจอไว้ด้วยแล้วกันนะครับแคปหน้าจอเดี๋ยวท่านจะซื้อไม่ทันเดี๋ยวนี้หวยก็จะขายเร็วมากลอตเตอรี่สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยก็ขายแล้วนะครับขายไปแล้ว 2-3 วันแล้วนะครับหวยออกปั๊บก็ขายเลยออนไลน์อ่ะ80 บาทเองนะครับ ซื้อยังไงล่ะซื้อยังไงซื้อเข้าไปซื้อยังไงท่านต้องมีเป๋าตังก่อนนะครับไปแอปไลน์เป๋าตังให้ได้ที่ธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศนะครับไปแอปไลน์เป๋าตังให้ได้ที่ธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศ นะครับท่านก็โอนเงินเข้าเป๋าตังไปมันจะมีคำว่าสลาก แตะไปที่สลากมา แล้วก็ไปซื้อก็ใส่หมายเลขที่ท่านต้องการซื้อไปนะครับผมแนะนำได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวจะพูดยาวไปนะครับท่านที่รอจะดูหวยของผมเนี่ย ตัวไหนที่ผมวงกลมไว้นั่นก็คือว่า ผมชอบส่วนตัวนะครับผมชอบส่วนตัวต้องบอกก่อนที่จะให้ดูโพยนะครับ วงกลมสีแดงๆอ่ะนะครับวงกลมสีแดงๆ ถ้าหวยหลักเจ็ดแต่ผมจะขีดสีส้มไว้นะครับผมจะทึบแท็บสีส้มไว้ มันมีทั้งหมด6หาง หรือ6ตัว ตัวไหนวงกลมสีแดงๆไว้ ให้ซื้อมากกว่าเขาแล้วกันง่ายๆนะครับอันนี้ผมชอบส่วนตัวให้ซื้อมากกว่าเขาแล้วกันไม่ต้องไปซื้อเท่ากันนะหวยอ่ะ ไม่ต้องไปซื้อเท่ากันนะครับจะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเนี่ย นะครับเป็นแนวทางในการนำไปแทงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยมีดังนี้ครับ6หางนะครับแคปหน้าจอไว้ด้วยนะครับผมให้ดูตอนล่างๆพอ พื้นสีส้มๆเห็นชัดไหมครับพื้นสีส้มๆนะครับพื้นสีส้มๆส่วนตัววงกลมสีแดงนั่นคือต้องให้ซื้อเยอะกว่าเขา คงจะเข้าใจที่ผมพูดนะผมพูดภาษาไทยชัดเจนมากนะครับอธิบายชัดเจนแล้ว นะครับจะไม่พูดเยอะไม่พูดเยอะเหมือนหลายๆรายนะครับ หลายๆรายอ่ะพูดเยอะพูดเยอะเกินไปแล้วพูดมากก็เขาไม่เข้าใจหรอกครับต้องพูดสั้นๆเอาไม่พาดพิงใครนะครับสไตล์ของผมก็เอาชัดๆตรงๆไม่ต้องอ้อมไม่ต้องมานั่งมโนเล่นเป็นชั่วโมง3 วัน 7 วันกว่าจะได้หวยไม่เอาเสียเวลา บางคนอยากจะไปทำงานก็ไม่ได้ทำมานั่งเฝ้า YouTube อยู่มันไม่ใช่ นะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะผมพูดถึงตัวตนของผมเป็นอย่างนี้นะครับเห็นหรือยังครับเห็นหรือยัง แถบสีส้ม อย่าไปดูข้างล่างเยอะเพราะในเทปมันออกไปแล้วเมื่อวันที่2 ธันวาคมอ่ะ YouTube ช่องนี้แหละ นะครับ YouTube ลุงป่องมงคลนี่แหละครับลุงป่องมงคลภาษาไทย เข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเข้าไปแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอย่าดูเฉยๆอย่าดูเฉยๆ ผมไม่ได้เอาตังค์ท่านแต่กดไลค์กดแชร์ผมหน่อยเขาจะได้ดูกันทั่วโลกจะได้ดังเหมือนเขานั่นน่ะในภาคอีสานดังกันตึมนะครับดังกันตึมเลย นะครับ อยากดังคือกันแหละอยากดังคือกันไม่ใช่ไม่อยากดังนะครับ แต่มันก็ถูกอยู่แล้วแหละแต่เงียบไม่กดไลค์กดแชร์ให้ผมไง เห็นไหมเห็นไหมครับในแถบสีส้มบรรทัดที่สีส้มมาร์กไว้นะครับ หลัก7เลข7หลัก7หรือเลข7นำไปแทงได้เลยครับมี78 79 70 71 74 75วงกลมไว้น่าจะเป็น78 79 71นะครับที่ผมวงกลมไว้ที่ให้ซื้อมากกว่าเขาอะนะครับด้วยความส่วนตัวชอบส่วนตัวของลุงป่องมงคลโคราชนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับก่อนหวยออกเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นความชอบส่วนตัวของผม ที่วงกลมสีแดงไว้นะครับ78 79 71ให้ซื้อเยอะๆให้ซื้อเยอะๆนะครับอย่าซื้อเท่าเทียมกันอย่าไปเท่าเทียมมันไม่มีสิทธิ์เท่าเทียมหรอกหวยอะนะครับสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ นะครับ แล้วก็จะไม่ก๊อปปี้ใครด้วยนะทำไมเอา79มาอีกแล้วมันออกไปแล้วมันจะมาอีกนี่เอา หวยทุกวันนี้มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับมันไม่ทราบหรอกใครจะทราบว่าหวยว่าจะออกอะไร ออกแล้วจะออกอีกได้ไหม มันไม่มีใครตอบได้หรอกครับ เอาตามนี้แล้วกันนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับรีบไปซื้อเลยสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยใครไม่มีแอป เป๋าตังก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยทั่วประเทศให้เจ้าหน้าที่ก็ทำให้นะครับท่านมีตังก็โอนเข้าเป๋าตังไป ถามเขาด้วยถ้าใครไม่เป็นซื้อสลากยังไงอะไรยังไงหน้าจอมันจะขึ้นอยู่แล้วอ่านนังดีใจเย็นๆนะครับเปิดแอปเข้ามามันจะเขียนคำว่าสลากอยู่ข้างบนน่ะตรงอยู่ระหว่างกลางอ่ะผมก็จำไม่ได้ แตะเข้ามาปุ๊บมันก็จะให้เราเลือกซื้อสลากซื้อสลากมันจะขึ้นสีแดงว่าซื้อสลากแตะเข้าไปแตะเข้าไปก็กดหมายเลขไปเลยถ้าจะเลือก6ตัวเก่งแม่นขนาดจะเอา6ตัวเลยก็พิมพ์ไปเลย6ตัวจำไม่ได้ก็พิมพ์3ตัวเข้าไปนะครับมันก็จะขึ้นด้านหน้าให้เราเลือก3ตัวหน้า ท่านคิดว่า3ตัวหน้าจะออกอะไรล่ะ ท่านก็ทำการบ้านไปก็ไปติ๊ก3ตัวหน้า มีให้เลือกอยู่แล้วเล่นง่ายๆดีกว่าไปเลือกตามแผงเอาจากพวกขายเดินขายจะด่าผมอีกแล้วเนี่ยจะด่ามาผมนะเนี่ย มันเลือกง่ายมากอะเป๋าตังอะมันเลือกง่ายมาก ท่านได้6ตัวมานี่ท่านเจ๋งจริงนี่ ท่านละเมอฝันเนี่ยมาได้6ตัวมาท่านพิมพ์ไปเลย6ตัวน่ะมันทำไมจะไม่ได้อะรางวัลที่1อะนะครับอยากให้เป็นอย่างนั้นที่ผมพูดนี่ผมไม่ได้ประชดประชันใครเลย ไปอะไรใครนะครับพูดให้เข้าใจเฉยๆนะครับ ผมก็มาตรงๆอย่างนี้แหละ เรียนด้วยความเคารพเลยนี่ลองทำดูลองตัดดู ว่าผมจะตัดตัว ถูกออกไหมนี่ มันมี36ตัวนี่ผมคิดว่าผมจะตัดตัวถูกออกอีกไหมนี่ ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นนะที่ผ่านมา30 <laughs> กว่าปีเนี่ย <laughs> ตัดปั๊บเหลือน้อยตัวปั๊บอันนี้ไม่น่าใช่นะ เพราะมันดังมากนะเลข7เนี่ยมันดังมากนะเลข7เนี่ยเลข7นี่แหละหรือหลัก7นี่แหละมันดังมากนะผมไม่ได้ตามใครหรอกมาพิจารณาดูแล้วมันเป็นไปได้ทุกอย่างนะครับ เอาตามนี้นะครับดูในแถบสีส้ม นะครับพื้นสีส้ม หลัก7หรือเลข7ผมจะทวนนะครับ ก็จะมี 78 79 70 71 74 75 มี 78 79 70 71 74 75 เห็นไหมครับ วงกลมสีแดงๆไว้นั่นผมชอบส่วนตัวนะครับ วงกลมสีแดงๆผมชอบส่วนตัว เทใส่เยอะๆหน่อย จะได้รวยรวยรวยกัน กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ขอสองอย่าง ถ้าจะตามผมก็กด subscribe ด้วย ติดตามนะครับ กด subscribe ด้วย ออกเทปไหนมันจะเด้งขึ้น ท่านจะได้ดูทันทีนะครับ ยังไงดังดังเหมือนกัน ค่อยมาเฮกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ